สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ สตอรี่ธรรม เราจะนำเรื่องราวความจริงของสัจธรรมต่างๆ ทั้งจากหนังสือ จากพระไตรปิฎกบ้าง เรื่องเล่าจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ้าง มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าองค์แรกแห่งภัทรกัป พระกกุสันธพุทธเจ้า ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงภัทรกัป กัปอันประเสริฐที่หาได้ยากยิ่งในวัฏจักรแห่งจักรวาล กับที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาถึง5พระองค์ เพื่อโปรดสรรพสัตว์ให้พ้นจากความมืดบอดแห่งอวิชชา และในตอนนี้เราจะย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นที่สุดของภัทรกัป กับพระพุทธเจ้าองค์แรก ผู้เปิดประตูธรรมให้สรรพสัตว์ในกัปนี้ได้รู้จักคำว่าการตื่นรู้ พระพุทธเจ้าองค์นั้นมีพระนามว่า พระกกุสันธพุทธเจ้า พระกกุสันธพุทธเจ้า ทรงอุบัติขึ้นในยุคที่มนุษย์มีอายุยืนยาวถึง 40,000 ปี เป็นยุคที่โลกยังไม่เต็มไปด้วยความรุนแรง ยังไม่มีสงครามใหญ่ ยังไม่มีความแตกแยกทางความคิดอย่างรุนแรงเช่นในปัจจุบัน แต่ถึงแม้โลกจะดูสงบ ความทุกข์ก็ยังคงมีอยู่ เพราะตราบใดที่ยังมีการเกิด ตราบนั้นก็ต้องมีความแก่ ความเจ็บ และความตาย ก่อนการตรัสรู้ พระกกุสันธพุทธเจ้า ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ผู้สั่งสมบารมีมาอย่างยาวนาน ผ่านการเกิดในภพต่างๆ ทั้งเป็นกษัตริย์ เป็นพราหมณ์ เป็นสามัญชน แม้กระทั่งเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพื่อสั่งสมทาน ศีล และปัญญา เมื่อถึงชาติสุดท้าย พระองค์ทรงประสูติในตระกูลพราหมณ์ เติบโตท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ มีความรู้ มีทรัพย์ มีเกียรติ แต่ในใจกลับไม่เคยรู้สึกอิ่มเอมอย่างแท้จริง วันหนึ่ง พระองค์ได้ประสบกับสัจธรรม เห็นความไม่เที่ยงของชีวิต เห็นว่าทรัพย์สมบัติไม่อาจต้านทานความตายได้ และไม่มีสิ่งใดเป็นของเราจริงๆ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการออกบวช พระกกุสันธพุทธเจ้าเสด็จออกจากเรือน ละทิ้งทุกอย่างเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพื่อตนเองเท่านั้น แต่เพื่อสรรพสัตว์ทั้งหมด พระองค์บำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ผ่านความยากลำบากทั้งทางกายและใจ จนในที่สุด ภายใต้ร่มไม้ใหญ่ พระองค์ได้ตรัสรู้ด้วยพระปัญญาของพระองค์เอง การตรัสรู้ของพระกกุสันธพุทธเจ้ามิได้มีเทพเจ้าองค์ใดมาประทานมิได้มีเสียงจากฟ้ามาชี้นำ แต่เป็นผลจากบารมีที่สั่งสมมาอย่างยาวนานนับอสงไขยกัป เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้ว พระธรรมก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรกของภัทรกัป พระธรรมของพระกกุสันธพุทธเจ้า มุ่งเน้นให้เห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง การไม่ยึดมั่นถือมั่น และการละกิเลสทีละน้อย มีสัตว์โลกจำนวนมากได้ฟังธรรมและบรรลุธรรม โลกในยุคนั้นจึงเต็มไปด้วยผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แต่กาลเวลาก็ไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อพระกกุสันธพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระธรรมก็ยังคงอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเสื่อมคลายตามความไม่เที่ยง ผู้ปฏิบัติลดลง ผู้หลงเพิ่มขึ้น โลกค่อยๆเปลี่ยนแปลง เพื่อรอการอุบัติของพระพุทธเจ้าถัดไป เรื่องราวของพระกกุสันธพุทธเจ้าจึงเป็นเหมือนแสงแรกของรุ่งอรุณ เป็นจุดเริ่มต้นของธรรมะในกัปอันประเสริฐนี้ และยังเป็นเครื่องเตือนใจเราว่า การตรัสรู้ไม่ใช่เรื่องของยุคสมัย ไม่ใช่เรื่องของอายุขัย แต่เป็นเรื่องของการสั่งสม และการรู้เท่าทันจิตใจของตนเอง หากเราหมั่นเจริญสติ ลดละความยึดมั่น แม้จะอยู่ในยุคเสื่อม เราก็ยังสามารถเข้าถึงธรรมได้ เช่นเดียวกับผู้คนในยุคของพระกกุสันธพุทธเจ้า ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ฟังกันจนจบ อย่าลืมกดติดตาม กดใจ กดไลค์ กดแชร์ไว้ จะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีก สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน ไว้เจอกันในคราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ